สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ โบสถ์เรือสุพรรณหงส์วัดท่าขอนยางค่ะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ นี่ สวยเด้อค่ะ สวยค่ะ นี่คือหัวเรือนะคะ หัวเรือสุพรรณหงส์นี่ค่ะ สวยค่ะ แล้วนี่ก็สิเป็นทางขึ้นไปเนาะค่ะ ใต้ท้องนี่ค่ะ สิเป็น นี่เป็นช่อง นี่เป็นช่องขึ้นไปค่ะ งามค่ะ เพิ่นเฮ็ดลายวิจิตรจินดามาก สวยค่ะ สวยหลายเด้อ ข้างเรือ ข้างเรือก็สิเป็นรูปพญานาคเด้อค่ะ รูปพญานาค นี่ นี่ค่ะ ขึ้นไป สวยค่ะ สวยมากค่ะ นี่ นี่ค่ะ สวยค่ะ นี่คือโบสถ์เรือสุพรรณหงส์เนาะค่ะ นี่ สวยค่ะ เรือสุพรรณหงส์เนาะค่ะ สวยหลายเด้อค่ะเด้อ เรือสุพรรณหงส์งามค่ะ งามค่ะ นี่ นี่ ไต่ตรงช่วงตรงคอเพิ่นเนาะค่ะ ต่ำลงมาตรงช่วงคอ ช่วงอกเพิ่นนี่ สิมีทางขึ้นค่ะ มีบันไดขึ้นไปค่ะ ไปหาโบสถ์ค่ะ สวยมากค่ะ โบสถ์เพิ่นประตูก็สิเป็นประตูไม้เนาะค่ะ แกะสลักอย่างงามค่ะ แกะสลักอย่างงามเลยค่ะ ก็สิเป็นรูปเทวดาเนาะค่ะ ไหว้อยู่นั่นแล้วก็ นั่นก็คือรูปเทวดาล่ะค่ะ ป้าว่า แล้วก็สิเป็นลายไทยค่ะ สวยมากค่ะ สวยหลายเนาะค่ะ ข้างเทิงประตูน่ะก็คือสิแบบ คือจั่งฉัตรนี่ค่ะ เป็นฉัตรห้าชั้นเนาะค่ะ ถ้าป้าเอิ้นบ่ถูกป้าก็ขอโทษ กราบขอประทานโทษมาในโอกาสนี้ด้วยเด้อค่ะ ป้าก็คือผู้เฒ่าคนหนึ่ง อายุ 60 กว่าปี อาจสิบ่ได้รู้อิหยังทุกสิ่งทุกอย่างดอกค่ะ ป้าก็รู้แหน่บ่รู้แหน่ไปจั่งซั้นล่ะค่ะ แล้วก็ป้าก็บ่ได้เฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกหนังสือหนังหา ป้าก็อาจสิรู้แหน่บ่รู้แหน่ ได้รู้ในตำราที่ป้าเคยเรียนมา แล้วก็ได้ยินจากคนนั้นคนนี้เว้าเนาะค่ะ นั่นล่ะ ความรู้ของป้าก็สิมาจากนั่น แล้วก็ได้เห็นในทีวีมั่ง นี่ล่ะค่ะ เป็นความรู้ที่ป้าได้รับสื่อสารมาค่ะ ได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นจา ป้าก็จดจำเอา บางครั้งก็อาจสิฟังผิดฟังถูกมา ป้าก็ต้องกราบขอประทานโทษไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยเด้อค่ะ ถ้าป้าเว้าผิดไป ป้าก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เฮามาเบิ่งกันต่อเนาะค่ะ คือแดดร้อนหลายค่ะ ป้าก็สิบ่เดินออกจากต้นไทรนี่ดอกค่ะ เพราะถ้าป้าเดินออกไปแล้ว โทรศัพท์ถืกแดดนี่ โอ้ย จะดับทันทีเลยล่ะค่ะ นี่ป้าก็สิยืนอยู่นี่ ส่องไป แล้วก็เว้าไปให้ท่านผู้ชม FC ได้ฟังได้เห็นตามนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ด้านข้างนี่ก็สิเป็นประตูโบสถ์เด้อค่ะ ประตูโบสถ์เพิ่นสิมีสามช่องค่ะ ประตูโบสถ์เพิ่นมีสามช่องก็สวยเด้อค่ะ ประตูโบสถ์เพิ่นก็สวย เพิ่นเฮ็ดสวยมากค่ะ แล้วก็ตรงข้างหน้าเฮานี่ก็คือเป็นโดม เป็นโดมครอบไอ้นั่นค่ะ ใบเสมาค่ะ เนาะค่ะ นี่ด้านหน้าเพิ่นนี่ก็คือพญานาคเด้อค่ะ นี่หางพญานาคเพิ่นมาจดกันค่ะ หางพญานาคเพิ่นมาจดกันทั้งสี่ทิศค่ะ นี่ เพิ่นก็สิเป็นพญานาคห้าเศียรเนาะค่ะ พญานาคห้าเศียร อยู่หม่องประตู ประตูทางเข้าค่ะ พญานาคห้าเศียร อยู่หม่องประตูทางเข้าโบสถ์เนาะค่ะ อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก เพิ่นสิเฮ็ดประตูโบสถ์บ่คือผู้ใดเนาะค่ะ ประตูโบสถ์เพิ่นบ่คือผู้ใดเลย สวยงามค่ะ ซึ่งอันใบพัด ใบเสมาเพิ่นก็สิอยู่ในโดมครอบเอาไว้อยู่ค่ะ อยู่ด้านหน้า อยู่ติดกับกำแพงวัดเพิ่นนี่ล่ะค่ะ ค่ะ อยู่ติดกับกำแพงโบสถ์ ป้าก็เว้าผิดไปเรื่อยไปเปื่อย ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ คือพญานาคห้าเศียรเพิ่น ป้าสิบ่กล้าปรับเด้อค่ะ ปรับให้ใหญ่ให้เล็ก ป้าสิบ่ปรับโทรศัพท์ เพราะว่าหยัง คันปรับแล้วก็แม่นเลยค่ะ จบเห่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ซ้ายและอยู่ขวา เพิ่นก็สิเฮ็ดนี่ไปหางยาวไปค่ะ ไปจนถึงเขตเพิ่น แล้วก็สิมีพญานาคอีกแถบหนึ่งเนาะ หางยาวมาจดกัน นี่ คือจั่งอยู่ด้านนี้ล่ะค่ะ นี่ นี่พญานาคนะคะ ห้าเศียร นี่หางยาวมาจดตรงนี้ก็สิเป็นรั้วโบสถ์ค่ะ นี่ค่ะ สุวรรณหงส์ เรือสุวรรณหงส์ หัวเรือสุวรรณหงส์นี่ก็จะสวยงามมากเด้ค่ะ ป้าขอโทษ ป้ามองบ่เห็น นี่ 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 หัวเรือสุวรรณหงส์ งามเด้อค่ะ งามหลาย งามหลาย เมื่อวานนี้ป้ามาถ่ายค่ำๆ ป้าก็บ่ได้ทางหัวเพิ่นแบบจั่งใดล่ะ บ่ได้ทางหัวเพิ่นเลย มื้อนี้ป้าก็เลยต้องกลับมาถ่ายซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ท้องเพิ่นทางเข้า เพิ่นก็งาม เพิ่นเฮ็ดเป็นไอ้ตรงคอเนาะ พอเลยคอเพิ่นมาแล้ว เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นนี่ เป็นรูปเทพนม แล้วมีดอกไม้อยู่สี่จุด แล้วก็เพิ่นก็เจาะรูให้เป็นทางคนย่างเข้าไปได้ นี่ล่ะค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยค่ะ แต่บัดทีนี้ ถ้าเฮาเบิ่งด้านหน้าเลยนี่เนาะค่ะ นี่ก็สิมีโดมเด้ค่ะ โดมของใบเสมา นี่ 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 ก็สิซื่อกับประตูโบสถ์เลยนะคะ นี่ นี่โดมของใบเสมาค่ะ ก็สิซื่อกับประตูโบสถ์ ซื่อกับทางเดินเข้าไปในโบสถ์ค่ะ นี่ เป็นเรือเด้อค่ะ เรือ เรือค่ะ นี่คือโดม โดมใบเสมาค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ โบสถ์เพิ่น โบสถ์เพิ่นก็สวย นี่คือด้านหน้านะคะ นี่โบสถ์สวยค่ะ โบสถ์สวยเด้อป้าเนาะ ขออย่าให้เป็นหยัง ขอให้ผ่าน ค่ะ สวยค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากเด้อค่ะ สวยค่ะ โบสถ์เรือสุพรรณหงส์นะคะ โบสถ์เรือสุพรรณหงส์ สวยงามค่ะ สวยงาม โบสถ์เรือสุพรรณหงส์ สวยงามค่ะ ป้าได้ยินเพิ่นประกาศตามสายเนาะว่าตรงนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดให้เป็นวัดท่องเที่ยวอีกวัดหนึ่งของแถบนี้เนาะค่ะ คือก่อนที่เพิ่นสิไปหาวัดวังน้ำเย็นนี่จะต้องผ่านบ้านวังยาวก่อนนะคะ ก็กะว่าให้เพิ่นแวะชมที่บ้านวังยาวเสร็จแล้วก็ไปวัดวังน้ำเย็นเนาะ จังหวัดเฮาก็สิได้มีสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็สิได้รับเงินที่เขามาใช้จ่ายเนาะค่ะ จากการมาเที่ยวมาชม เดี๋ยวต่อมาเนาะค่ะ เดี๋ยวป้าพามาเบิ่งนี่